หน้ายนต์ ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเข้าชมนิทรรศการโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง หรือโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย ซึ่งเป็นตัวแทนของภาคเหนือค่ะสำหรับวันนี้มีคณะจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่งและเขตสองศูนย์เรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามแนวพระราชดำริจังหวัดตากครูปฏิบัติการคณะคณะกรรมการสถานศึกษาได้มาให้กำลังใจในเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ผมนายสุภวิทย์ สุปัญญาดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยดำเนินโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดด้วยกระบวนการสี่หลักคิดเจ็ดหลักธรรมนำพาอารยเกษตร ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรอารยเกษตร ก่อนที่โรงเรียนได้พัฒนาเป็นหลักสูตรอารยเกษตร โรงเรียนได้สืบสานรักษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านกิจกรรมชุมนุม และบูรณาการการเรียนรู้แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ กับศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ต่อยอดสู่หลักสูตรอารยเกษตร ดังนี้ในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สามบูรณาการการเรียนรู้แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกหลักสูตรปฏิบัติการ ประยุกต์วิชาชีพวิชาการ พัฒนาทักษะชีวิตในกิจกรรมชุมนุม และหลักสูตรผู้ประกอบการในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามในสาระวิชาเพิ่มเติมจำนวน สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง มุ่งสู่เป้าหมาย เป็นเด็กดี มีระเบียบวินัย พึ่งพาตนเองได้ เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และกตัญญูกตเวที ลำดับต่อไปขอเชิญชมนิทรรศการของโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยครับ
ค่ะและแบบจำลองนี้นะคะก็คือแบบจำลองโคกหนองนาของโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยค่ะ โดยจากพื้นที่ของโรงเรียนเป็นที่ลาดชันเชิงสูง จึงมีการขุดคลองไส้ไก่ หลุมขนมครกทำฝายชะลอน้ำและคันนาทองคำเพื่อกักเก็บน้ำและกระจายความชุ่มชื้นทั่วบริเวณเพาะปลูกเอื้อประโยชน์ต่อการทำนาและทรัพยากรป่าไม้ค่ะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะก็จะเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างไม้ห้าระดับ ป่าประกอบไปด้วยไม้ใช้สอย ไม้กิน ไม้เศรษฐกิจ ประโยชน์สี่อย่างได้แก่การนำผลผลิตมาทำเป็นอาหารและยา ไม่ว่าจะเป็นเห็ดสมุนไพร เศษไม้ที่เหลือใช้ก็นำมาเผาถ่าน และนำเศษพืชมาทำเป็นปุ๋ยหมักบำรุงดินได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังสร้างความสมบูรณ์ และก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ป่า ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศ ไม้ห้าระดับที่พบในโรงเรียนนะคะ ก็จะมีไม้สูง เช่น ยางนา ประดู่ มะฮอกกานี ไม้กลางที่พบ เช่น มะกรูด มะม่วง ขี้เหล็ก ไม้เตี้ยที่พบนะคะ เช่น ฟ้าทะลายโจร ต้นอ่อนทานตะวัน และมะละกอฝรั่งค่ะ ไม้เลื้อยที่พบ เช่น บวบ แตง ฟัก ไม้หัวที่พบ เช่น ขิงค่ะ ตะไคร้ และบุกค่ะ และสำหรับจุดนี้นะคะ คือผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนช่วยกันทำค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ คือถ้วยใบไม้รักโลกค่ะทำมาจากใบตองตึง ซึ่งใบตองนี้เราก็ได้มาจากโคกหนองนาโรงเรียนเรานี่เองนะคะ ใช้แทนถ้วยพลาสติกหรือถ้วยโฟมก็ได้ค่ะ ลดโลกร้อนลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำหมักชีวภาพถ่าน ต้นอ่อนทานตะวัน ไข่ไก่จากโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ของโรงเรียนค่ะ และนี่คือการสาธิตทำถ้วยใบไม้รักโลกค่ะ นี่คือการสาธิตทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ มาจุดต่อไปคือผักและผลไม้ที่เราได้จากโคกหนองนาของโรงเรียนเราค่ะ เราก็นำมาแกะสลักเป็นรูปต่างๆสวยงามนี้ค่ะ ค่ะ และจุดนี้นะคะก็จะเป็นน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยสมุนไพรเจ็ดชนิดดื่มเพื่อสุขภาพและสามารถต้านโควิด สิบเก้า ได้ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำสมุนไพรค่ะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ได้มาจากโคกหนองนา โรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ และจุดนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยและบุกค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในท้องถิ่น เป็นที่นิยมปลูกกันมาก และเป็นที่ต้องการของตลาด โรงเรียนของเราจึงได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร กล้วยมีธาตุเหล็กสูง ป้องกันโรคโลหิตจาง และทำให้ผิวพรรณดีอีกนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากกล้วยนะคะ ก็จะมีกล้วยตาก กล้วยฉาบ และยังสามารถนำมาทำเป็นแป้งกล้วย เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ขนมดอกจอก และเค้กกล้วยค่ะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็นบุกนะคะ ซึ่งเป็นพืชที่มีเส้นใยอาหารสูง ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่าย เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักเลยค่ะ ซึ่งเราซึ่งบุกนะคะเราจะนำมาสกัดเป็นบุกผงเอง เพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในการทำขนมจีนเส้นบุกกึ่งสำเร็จรูป น้ำพริกบุก และบุกเส้นสดค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นการสาธิตการแปรรูปอาหารค่ะ ทางด้านนั้นทำอะไรอยู่คะ
ทำน้ำพริกบุกค่ะ
ฝั่งนี้ล่ะคะ
เค้กกล้วยนึ่งค่ะ
ซึ่ง ซึ่งกล้วยและตุของเรานะคะ ก็ได้มาจากผลผลิตป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปชมโซนด้านนู้นกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าทอกะเหรี่ยงค่ะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยง ที่สืบทอดและอนุรักษ์มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นศิลปะจากวัตถุดิบตามธรรมชาติ คือฝ้ายนำมาทอด้วยกี่เอวที่ต้องอาศัยความมุมานะ และใช้ฝีมือในการทอ เป็นอัตลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงที่ใช้สวมใส่ในประเพณีสำคัญต่างๆ ปลุกจิตสำนึกรักและภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถนำความรู้พื้นฐานการทอผ้าให้กับนักเรียนในโรงเรียน เพื่อสร้างอาชีพได้ในอนาคตค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็มีหลากหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงย่ามกะเหรี่ยง ซึ่งเราเอาไว้ใส่สัมภาระต่างๆ และยังช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้ากากผ้าค่ะ ซึ่งทำมาจากผ้าทอกะเหรี่ยงค่ะ หมอน กระเป๋าสตางค์และเสื้อกะเหรี่ยงสวยๆค่ะ ค่ะและจุดต่อไปนะคะคือสบู่สมุนไพรและเจลแอลกอฮอล์สมุนไพรค่ะสำหรับส่วนสมุนไพรที่เรานำมาเป็นส่วนผสมนี้นะคะ ก็ได้มาจากโคกหนองนาโรงเรียนเรานี่เองค่ะ ก็จะมีดอกอัญชันนะคะ ขมิ้น มะขาม ใบเตย ฟักข้าว และตะไคร้หอมค่ะ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็กำลังระบาดอยู่นะคะ การล้างมือด้วยสบู่สมุนไพรและเจลแอลกอฮอล์สมุนไพรบ่อยๆ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ โดยโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนตามหลักการ ห้า เปลี่ยน หนึ่ง เปลี่ยนห้องเรียน จากเดิมที่เราเรียนในห้องเรียนก็เปลี่ยนมาเรียนนอกห้องเรียนบนพื้นที่ห้องหนองนาของเราค่ะ สอง เปลี่ยนวิธีการเรียน จากเดิมที่เราเรียนตามครูสอนก็เปลี่ยนมาลงมือปฏิบัติเองและครูแนะนำ สาม เปลี่ยนวิธีการสอน จากเดิมที่ครูเป็นผู้สอนก็เปลี่ยนเป็นผู้ให้คำปรึกษา
สี่ เปิดรั้วโรงเรียน คืนครูคนแรกสู่พ่อแม่ คือการให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการเป็นต้นแบบ และให้แนวคิดในการดำรงชีวิต ห้า เปลี่ยนการเรียนเป็นช่วงชั้น เป็นการเรียนรู้ของทุกวัย คือการให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการได้ทำงานร่วมกันนั่นเองค่ะ
โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย พร้อมที่จะขับเคลื่อนโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโดยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะสำหรับการนำชมนิทรรศการของโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยในวันนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ